ดราม่าฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับหลังจากที่แพ้อินโดนีเซีย หนึ่งประตูต่อห้านะครับอกหักไม่สามารถผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียนได้นะครับก็ถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบ สิบหก ปีเลยนะครับที่ทีมชาติไทยไม่สามารถผ่านเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศได้นะครับก็ทำให้แฟนฟุตซอลเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะบ่นกันค่อนข้างเยอะนะครับถึงฟอร์มการเล่นของโตเล็กทีมชาติไทยสายเลือดใหม่นะครับหลังที่เราเนี่ยต้องการถ่ายเลือดหลังจากที่จบศึกฟุตซอลโลก เกมที่แพ้อินโดนีเซียไปมี ห้า ปัจจัยนะครับโดยมุมมองส่วนตัวนั้นก็เริ่มที่มุมมองแรกกันเลยแล้วกันนะครับมุมมองแรกเนี่ยก็ขาดกฤษอรัญสัญญารักษ์นะครับกับทางพิชยุทธกิติพานุวงศ์นะครับที่เจ็บก็ดูจะกระทบอยู่นะครับโดยเฉพาะกฤษเนี่ย อายุเพิ่ง ยี่สิบสาม ปีนะครับแต่ว่ามีประสบการณ์ผ่านความกดดันมาเยอะนะครับกว่าพี่ๆในทีมที่ยังใหม่นะครับยิ่งกฤษอยู่ในช่วงเวลาที่เคยตามหลังอินโดนีเซียสองลูกแล้วกลับมาตีเสมอ สองสอง ในนัดชิงครั้งที่แล้วปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยก็เชื่อว่าน่าจะมีประโยชน์กับทีมในเกมนัดกับอินโดนีเซียที่แพ้ไปแน่นอนนะครับแต่น่าเสียดายที่ไม่มีกริดนะครับข้อสองครับหลายคนเนี่ยใจยังไม่นิ่งนะครับเห็นได้ชัดกับสถานการณ์อย่างในรอบรองนะครับที่นำเวียดนาม สองหนึ่ง ก็ยังมีพลาดนะครับสุดท้ายกลับมาแพ้เวียดนามนะครับแล้วก็มาเกิดขึ้นอีกครั้งในนัดชิงนะครับแน่นอนว่าประสบการณ์ในเวทีระดับทีมชาติเนี่ยก็ยังน้อยอยู่นะครับในทีมชุดนี้ข้อสามครับโอกาสจบสกอร์เยอะมากๆแต่ว่าก็ไม่ได้ประตูนะครับเรื่องนี้ต้อง ติงตัวจบนะครับทั้งพีรพัฒน์แก้ววิไลอธิพงษ์มุ่นพายนะครับรวมทั้งธนวัฒน์เกิดบรังระจันนะครับที่ก็ยังหวังผลไม่ค่อยได้นะครับกับเกมที่ต้องบอกว่าเจอกับสถานการณ์ที่กดดันนะครับข้อสี่ครับต้องผ่าตัดหลังจบฟุตซอลโลก สองพันยี่สิบสี่ โอเคนี่คือการผ่าตัดแล้วนะครับสุดท้ายมันไม่ได้ผลอย่างที่ต้องการนะครับก็ต้องมีตัวเก่านะครับแน่นอนว่าตัวเก่าเนี่ยเราน้อยมากๆนะครับในทีมชุดนี้ต้องมีตัวเก่ามาประคองไหมตัวเก่าในที่นี้ไม่ใช่หมายความว่าที่อายุเยอะแล้วอย่างพวก สุภวุฒิจิรวัฒน์หรือว่ากฤษดาอะไรพวกนี้นะครับก็คือตัวเก่าที่มาจากฟุตซอลโลก สองพันยี่สิบสี่ ก็น่าจะดีอย่างเช่นมูฮัมหมัดไหมแต่ว่ามองอีกมุมหนึ่งระดับอาเซียนมูฮัมหมัดก็ ฝีเท้าเนี่ยเกินไปแล้วนะครับข้อสุดท้ายครับข้อห้าย้อนไปวันแถลงข่าวประกาศรายชื่อไลฟ์สด สิบสี่ คนสุดท้ายเนี่ยทีมงานฟุตซอลไทยบอกว่ารายชื่อชุดนี้มาจากการเก็บข้อมูล สาม ปีของผู้เล่นที่มีอายุเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้า ปีนะครับก็ทำให้เห็นแล้วว่าขั้นตอนดังกล่าวเนี่ยเกิดคำถามว่า คนที่เล่นดีเข้าตาในฟุตซอลไทยลีกเนี่ยตกสำรวจตกขบวนจะทำอย่างไรนะครับขั้นตอนกระบวนของคุณมันถูกแล้วหรือไม่นะครับกับการเก็บสถิติ สาม ปีหลังสุดและเราได้ทีมชาติไทยสายเลือดใหม่ที่ทำผลงานได้แย่ที่สุดในอาเซียนรอบ ยี่สิบสาม ปีนะครับก็ต้องกลับไปทบทวนใหม่นะครับในทีมงานสตาฟโค้ชในการคัดตัวนักเตะเข้ามานะครับก็เป็นกำลังใจให้กับฟุตซอลทีมชาติไทยกันต่อนะครับแพ้เจ็บวันนี้นะครับเพื่อที่จะไปมีความสุขแล้วก็ชนะในวันข้างหน้านะครับ ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกด Subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ